สวัสดีครับ
เจียวประจำเขียงเขานะครับ
อันนี้ ขมดิ
อันนี้ขมไปกันแล้ว เจียวแล้วกันเอา
นี่ครับ มากับพี่แมนกับพี่หยกนะครับ วันนี้ซอยจุ๊ครับ ริมน้ำนะครับ ดูเพื่อนๆ สุดยอดแฮงมื้อนี้ สามคนครับ
ปกตินี่ซอยยากเลย เว้ย ซอยตอนน้อยหลายอันนี้
คันแทนา
มันหยาบรส
จักรูป
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
จักรูปได้แม่น
เอาแจ่ว เอาแจ่วคนเลย เครื่องขมสะใจมึง คนแจ่วสูตรอาจารย์ว่า
โอ้ ไทยว่าท่านบ่ เอาไหมดูอีกคำดู
ผม
ผม กูเห็นใบตองอยู่ไสวะ โอ้ อยู่ไกลเหรอวะ
แซ่บแฮงสิ
คักเติบ เดี๋ยวมายังไปต่อ
ใส่เนื้อ
กินข้านี่แหละ
หน่อยเด้ จานก็มีเด้อล่ะ
มีเด้จาน
เอาผักออกสิล่ะ
วางให้ยัง วางไว้ตรงกันลุง
โอ้ เดี๋ยวเอาก่อนครับ ตาหวานปะครับ ตาหวานปะ
แต่ว่า
สด สดดีแฮะ
มีดเขาดีดีป่ะ
มึงเป็นเสียงสวยนะ กึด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 
นี่ครับ นี่ อันนี้น้ำ สลทน้ำ เอาจวดช่วยนะ จวด จวดนะ บอลนี่ไหม จวดนี่ไหม
เดี๋ยว
สองแก้วสองแบบครับ
อันนี้แก้วสูตรบาง
สูตรอาจารย์ว่าครับ
ใส่น้ำตาลพร้อม
น้ำตาลเนี่ย
แซ่บเพื่อนดิ
ครับ โอ้ ตับสดขนาดวะ
สดเนี่ย กึดกึดของเดียวเลยตับ
พอแล้ว ช่วยเนี่ยก่อน
หิวข้าวเลย
คนละคนละคนละกันดีแม่น คนละกันดี คนละกันดี
อันนี้ผ้าขี้ริ้วครับ คันแทนา
ขี้ริ้วดี
อันนี้คันแทนา อันนี้ผ้าขี้ริ้ว
นี่ครับ
ตับพร้อมดิ
ตับพร้อมครับ มันพันบ่ได้ เพราะมันตอนหน่อย
โอ้
โอ้
เอาไว้ก่อน
ไปเรื่อย ก็บ่ต้องแซ่แบบไปเรื่อย มันไหล
มันกินบ่หมดเนาะ
แค่ขนาดผู้สาวผู้สาว นั่นแหละ นั่นแหละ
ซาซิมิครับ ซาซิมิ
โอ้ บัง
อุ้ย เสียงมีด
สุดยอดเลย
เนื้องามแฮง ไม่ผิดหวังกับเขียงนี้
กินสามคนนะครับ
อันเขียงบ้านกงนะครับ
บ้านกงครับ
สดเขียงทางโค้งบ้านกง ของคุณพี่
แขกพง
พงษ์
อดีตนักบอล
อดีตนักฟุตบอลครับ ดอนมง
อดีตนักฟุตบอลดอนมงครับ
เตะบอลเก่งได้หรอ โตเคยเตะบอลมาสำหรับวันนี้
ผมกะระดับมือประตูดอนมงครับวันนี้ครับ อีหลี ตรงเป็นตุง
กูได้ซื้ออันนั้นแล้ว ซื้อคลิปแล้ว กินซอยจุริม ครับ นักฟุตบอลดอนมงครับ
ประตูมือประตูมือประตู
นี่อย่างเนี้ยนี่ คันแทนากับ
เนื้อ สูตรบางครับ อันนี้สูตรบาง อันนี้สูตรเขียงเฮ็ดให้
เขียงเพิ่นได้เปรียบครับ
เพิ่นแถมแจ่วพร้อมด้วยครับ
เพราะมันบีแท้ครับ มันเลยขมแซ่บครับ
ของเพิ่นบีแท้ ของเฮาน้ำผักกะเดาต้ม
โอ้ สุดยอด
สุดยอดมาก
อื่นหมดส่วนมันเนาะ
ส่วนมันเห็นยังบ่มีอูเพียเลยเหรออยู่นี่
สดแจ่วแล้ว
อ๋อ สดแจ่ว นี่ครับ
แอมเอ้ยเนี่ยฟงขึ้น
เป็นยัง
ลงไปแล้วอินมันก้อยอยู่เขียว
ผมขอลองแจ่วร้านนี้เพราะมันขมแซ่บ
บีแล้วสุดยอดเลย
ผมยังได้
ผมยังว้าว
นี่ถั่ว ผัก อันนี้หอมเปรย์ครับเนี่ย
โอ้ แซ่บแซ่บ
ตับตับตับ โอ้ย
แซ่บกว่าเขาไม่หัก ไม่หาย
จานนี้กันกินอยู่ร้านนี่
300 บ่ 500 บ่แล้วเนี่ย มันใส่ได้ใส่จานวีส่ำนี้เด้พี่ ใส่จุ่มนะ ใส่จานวีส่ำนี้นะเพื่อนๆ ใส่ส่ำนี้นะครับ 80 บาทเลยเนี่ย อันนี้ผมซื้อมา 150 ครับ เครื่องโล
สูตรผมครับ ผมลองแซ่ครับ อันนี้มันขมเกินไปครับ <laughs> สำหรับสายเถื่อนครับเนี่ย สำหรับข้อเพิ่นครับ
จะเบิ่งสีบักพริกเหรอ ยัง
บัดนี้แยกเฮ็ดแจ่วมาบัดนี้
ไม่ให้เราเฮ็ดให้
บีแท้ บีแท้ แซ่บกัน ขอน้ำลายนะครับบัดนี้ เราเลยครับบัดนี้
สรท
สรทไหม
เอาครับผม สรท
จวด
ตับแจ่วขมตับ
ตับตัวนี้
ตับตัวนี้ไม่ต้อง ตับสดครับ
โอ้ มักสูตรทางร้านแล้วล่ะบัด
ขมดีครับ
บีมันเลื่อนกันเนาะ
พันนา หนูซิม ขั้นซิมนี่อยู่
หอมแดง
สไตล์แจ่วฮ้อนครับ แจ่วฮ้อนเลยเนี่ย
แซ่บคือกัน สองอัน
แซ่บแซ่บครับ
นี่ก็แซ่บคือกัน
ต่างกันอยู่บีหั่นแหละ
บ่ปั่นข้าวสิ
บ่ถนัด
เอาเย็นๆ มาอยู่ หน้าหนาว หน้าหนาว นี่ครับ ข้าวเหนียวกินข้าวปลาสามคนครับมื้อนี้ เดี๋ยวได้อีกสัก 3-4 นาทีก่อน ให้มัน 10 นาทีนะ สุดยอดเลย
ครับ
กินข้าวก่อนจึงกินเหล้าบ่เมา
เอาก็กินอยู่นี่เด้อีพ่อ
แจ่วบางก็แซ่บคือกันบ่
จะเปียงแหน่
กึดกึดยังครับ โอ้ แนะนำครับเขียงเนี่ยบ่พลาดบ่พลาด
เขียงเนี่ยครับบ้านกงครับบ้านกงทางโกง
บ่พลาดบ่พลาดบ่พลาดครับเขียงนี่เนื้อสด
แนะนำแนะนำ
ก็ซื้อบ้านเด็กน้อยวะ ต่างเรื่องเขาวะ
เอา
ไอ้เนี่ย
สดคือกันเด้
มีเด็กน้อยมีเนี่ยก็ ผู้เรื่องเหรอ
บ้านอ่าง
เออบาง ท็อปเทนท็อปเทนที่ท็อปเทนเขา
บ้านอ่างเพิ่นเลือบเอ็นให้พร้อม ยามบ่มีลูกค้าเราสินั่งเลือบเอ็นตัว
กินงัวแบบขาไม่ไหม ไอ้ยงวัด เนื้อปลาซิว
ห้วย ไปบ่ทันบ่ายโมงเบิดเลยอะ ช่วงสีเขานี่เบิดตั้ง5 โมงเช้า
ขายดีแฮงเด้
ขายดีครับบ้านอ่างเพิ่นบ่เอามาหลายเพิ่นเอามาทีละสองขา
ต้องไปถ่ายคลิปกันมือ ถ่ายคลิป
โอ้ยกูระยานมีดบาดมือ
หนาเขียงเลย
เขาแฮงเด้
อันนี้เขาเอิ้นหยังนี่
คันแทนา
คันแท้
คันเทียนะ
อันนี้30กีบ
นับมึงด้วนพ่อ30บท
นับเบิ่งที่หลังมึงอะ โอ้แซ่บบ่ดีว่ะพี่น้อง
อันนี้ไปออกเดียดเด้อครับแนะนำ จะกินกระเทียม จะกินหม่ำ
กับหม่ำบ่
ก็กินไส้กรอก
ปลาหมึก
ปลาหมึก ผักกระเสียด ย่ำไปจูบปากเขาเขาจะเหม็น
บรรยากาศดี
โอ้เคยออกเดียดแท้
มองน้ำเย็นกว่า
แม่น
เย็นกว่า
บ่ห่มมันนั่นเด้ไม้มันใบไม้มันหนากว่า
มันล่มมันโล่ง
อะไรคราวนี้ไหมครับ
วันนี้แล้วมาสีดเบียดเนาะ
มาแต่ก่อนเฮาเนาะ
มันเลี้ยงหมดแล้วมันยังอยู่นี่ ขาดยังอีกวะ
บ่ขาดแล้ว
ขาดแต่ผู้สาวซะแล้วครับบัดนี้
บ่เครื่องเอไหม
ผมแล้ว
มันบ่ไม่สำเนียงบ่
นั่นแล้วใส่วันนั่นแล้ว
ใส่วันลวกเหรอ ข้างหน้าอยู่ไสวะ ใส่แมงคำเดียวเลย
แซ่บแฮง กับของแซ่บครับ บ่ต้องดังแม่งแล้วเฟ้ยกินนั่น
กินจังซี่ล่ะแซ่บครับ
แซ่บกว่า แก้วกับเพชรแซ่บ ใจแห้งกับเพชรเพชรคมๆนี่
นี่ครับ ผ้าขี้ริ้วห่อตับบ่ได้ค่อยเป็นเนื้อห่อตับแทน พอทอ
กระเทียม
ไม่ใช่กระเทยนะครับกระเทียม
กระเทียม สุดยอดนะ เอามา มา ผมจะเทปนะบัดนี้ ให้ที่นะครับ อันนี้ตับนะครับ แล้วก็คันแทนาครับ เนื้อ เอาแจ่วเขียงขมๆ ครับ โอ้
โอ้โห ขาดแนวเดียว ผัก
เดี๋ยวผัก
มันหน่อยโพด
ถ้าใกล้ซื้อต้นหอมมานำ
ต้นหอมมันแจ๋วเลย คือนี่ก็เอาเสียงกึบกึบกึบมึงดิ
อ่านกินเป็นตาแซ่บ
แล้วเจอกันเทปหน้าครับ อย่าลืมติดตาม อันนี้ผมมาผ่อนคลายซื่อครับ อ้ายเพิ่นครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ